4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ราคาดีเลขไมล์น้อยค่ะพี่ๆ719,000 รถปี 2022 เลขไมล์ 65,000 กิโลจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยได้เป็น Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 Hilander เป็นตัว Z X Series นะคะ ภายในสวยตัวรถเดิมโรงงานไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำกลับสีก็ไม่มีบริการตรวจรถให้มากกว่า 274 จุดพี่ๆท่านใดที่สนใจหารถสวยๆประวัติศูนย์แบบนี้ไปใช้งาน อย่าพลาดรับชมรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆวันนี้จัดรถกระบะยกสูง4ประตูเกียร์ออโต้ไมล์น้อยๆ มาให้รับชมนะคะ และที่สำคัญเป็นรถปีใหม่ มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆ X Series แบบนี้นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะพี่ๆ Isuzu D-Max 1.9 Hilander นะคะเป็นตัว Z โฉม X Series ปี 2022 คันนี้เลขไมล์ 65,000 กิโลนะคะกับราคาเสนอขาย 719,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 13,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกๆที่ 1.99% นะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะสำหรับบริษัทเราเป็นกู๊ดเกรดของธนาคารนะคะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก่อนสิ้นปีนี้จะได้เลยดอกเบี้ยดีมากๆ ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจหารถไปใช้งานอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆพร้อมกับตัวรถสภาพสวยๆคุณภาพรถเกรด A พี่ๆสามารถทักมาตามช่องทางนี้ได้เลย โทรมาได้ที่ 091-882-0616 นะคะหรือว่าจะเป็น Line aun19z สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะน้องอันอันยินดีให้บริการพี่ๆทักมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หรือ Line สามารถแอดได้นะคะทั้งสองช่องทางเลยนะ ติดต่อเข้ามาได้เลย มาดูคันนี้กันค่ะไมล์ 65,000 กิโลปี 2022 เครื่องยนต์ 1.9 โฉม X Series นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยรถมือเดียวค่ะพี่ๆบอดี้สีดำเดิมโรงงานพร้อมกับชุดแต่ง X Series หล่อๆแบบนี้เลย ป้ายทะเบียนได้เลขนี้เลยนะคะภาษีพรบเราดูแลให้ทุกจุดนะคะ ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วม มีบริการตรวจรถให้มากกว่า 274 จุดพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม และที่สำคัญมีบริการวิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศไทย ส่งรถสไลด์ให้ได้สงขลาหาดใหญ่ก่อนสิ้นปีนี้โปรโมชั่นยังไม่หมดนะคะ ส่งฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย ท่านใดสนใจให้รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ คันนี้เขาจะได้กระจังหน้านะคะ เป็นลิ้นสีเลือดหมูแบบนี้นะคะนี่เป็นเขี้ยวยักษ์ออกมา 2 เส้นแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นโฉม X Series แล้วก็เส้นคาดฝากระโปรง โลโก้จะเป็นสีแดงนะคะสำหรับ Isuzu ที่เป็นตัว X Series แล้วก็ในส่วนของตัวไฟด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะมาพร้อมกับ Daytime Running Light ให้ที่เป็น LED เนาะตรงนี้มีมาให้ครบแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะติดมาให้แล้วกระจังหน้าก็มาเดิมนะคะตัวนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ บอดี้แก้มข้างสภาพสวยๆเลย ไม่มีรอยงัดรอยง้างทั้งสองฝั่งฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ แม็กเดิมอลลอยค่ะพี่ๆแต่ว่าตัวยางเนี่ยนะเดี๋ยวหนูดูแลให้อีกทีหนึ่งนะคะตัวยางเนี่ยเหมือนยางลุยใช้งานมาเนาะยางจริงเป็นยางปี 2022 นะคะแต่ว่ายางมีร่องรอยการแตกขาดนะคะเดี๋ยวดูแลให้ถ้าเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนยกชุด4เส้นนะคะแม็กเดิมอลลอยนะคะเป็นแม็กสีดำเฉพาะรุ่นของเขาเลยแล้วก็ดิสเบรกจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเครื่อง 1.9 พร้อมกับโลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดง ยางตัวนี้ตัวเดิมเป็น Bridgestone นะคะแต่ว่าพี่ดูดอกยางก่อนนะคะดอกยางมันมีร่องรอยการใช้งานเนาะอาจจะวิ่งถนนที่เป็นถนนขรุขระมานะคะ ยาง Bridgestone เนี่ยค่อนข้างที่จะหน้ายางบางนะคะพี่ๆเพราะว่าถ้าโดนอะไรมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปเร็วเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูแลให้เนาะในส่วนของโช้คอัพซุ้มล้อนะคะก็จะมาเดิมโรงงานแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยค่ะพี่ๆสภาพสวยมากๆนะคะใครสนใจใครหาไว้ใช้งานรีบติดต่อกันเข้ามานะไม่มีแตกรั่วซึมแน่นอนนะคะไมล์แค่ 60,000 กว่าโล โลโก้นะคะ X Series มาสวยๆกระจก part เดิมโรงงานด้านข้างแล้วก็กระจกนะคะจะติดในส่วนของไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ สภาพเดิมโรงงานสวยๆเลย บอดี้แก้มข้างบันไดขึ้นข้างมาครบหมดนะมือเปิดเป็น Smart Entry Keyless เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะแล้วก็ได้กระจก part เดิมโรงงานติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยทั้ง4บานประตูเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยค่ะพี่ๆสำหรับตัวรถนี่เพิ่งเข้ามาไม่นานเนาะเดี๋ยวมีบริการตรวจรถให้นะคะแล้วก็ถ้าอันไหนที่มันชำรุดตกหล่นไปนะเดี๋ยวหนูเอามาใส่คืนให้ครบเลยนะคะ ภายในสวยนะคะคันนี้ได้เบาะหนังนะคะนี่เป็นแบบปรับแบบแมนนวลนะมาพร้อมกับเส้นคาดนะคะที่เป็นเส้นสีแดงมาเป็นชุดแต่ง X Series ของตัวรถนะคะ จอกลางทัชสกรีนเป็นเกียร์ออโต้นะช่องวางของวางแก้วน้ำมีมาครบหมดเลยนะคะ คันนี้สวยจริงนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านข้างนะคะซุ้มเสา A ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลานะคะสภาพเดิมทุกจุดนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะแผงประตูทุกอย่างก็จะเป็นสีดำนะคะตัดกับเส้นสีแดงกระจกเนี่ยเป็นแมนนวลนะคะฝั่งนี้ ช่องวางแก้วน้ำมีมาให้เส้นสายเหลี่ยมลายขอบประตูไม่มีร่องรอยค่ะซีลเลอร์เดิมนิ่มๆเลยซีลยางกระแทกอยู่ครบสภาพเดิมโรงงานนะคะกิ๊บล็อกกิ๊บน็อตเดิมหมดนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้นะคะซุ้มเสา A ไม่มีร่องรอยนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคันนี้สวยจริงปี 22 นะคะตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนหลังคาด้านบนเขาก็มาเป็นสีเทาดำแบบนี้คุมโทนค่อนข้างมืดมานะคะข้างใน สวยมากพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆไมล์แค่ 65,000 โล พี่ๆสนใจให้รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะกระจก part เดิมโรงงานรอบคันแอร์หลังมีมาให้นะคะนี่ ช่องเสียบ USB มีมาให้ครบๆเลยหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะ เส้นสายเหลี่ยมลายตัวประตูเนี่ยมาเดิมหมดเลยเบาะตึงๆแน่นๆนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามาแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะแผงประตูเดิมโรงงานค่ะคันนี้ สวยพร้อมใช้งานนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาหาหนูนะคะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อย นี่ ด้านข้างนะคะ ตัวรถสภาพเดิมสวยๆเลยนะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาค่ะพี่ๆแม็กเดิมนะ ทั้งหน้าทั้งหลัง ตัวรถเนี่ยไม่มีร่องรอยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำตีลังกานะ ไฟท้ายไฟเดิมนะคะ ชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตนะ กันชนไม่มีร่องรอยค่ะพี่ๆ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ X Series โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลย กล้องถอยเดิมโรงงานมือเปิดเขาเป็น สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็เส้นคาดฝากระโปรงนี้มาเป็นชุดแต่งเดิมของเขานะคะ สวยจริงนะคะคันนี้ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามา สภาพตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ก็มาเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกหรือว่าบรรทุกหนักนะ ตัวนี้ติด roll bar มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับด้านหลัง ชุดแต่งของเขาเนาะจะมี roll bar มาให้กระจก part เดิม ไฟเป็น LED นะคะ ไฟเบรกแล้วก็เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อต ไม่มีร่องรอยนะ ราคา 719,000 ได้คุ้มนะพี่ๆรถปี 2022 นะคะ นี่ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตฝากระโปรงด้านในไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะแน่นอนนะคะคันนี้ เป๊ะเดิมทุกคันนะคะ เป๊ะเดิมทั้งคันนะ สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ ใครสนใจให้รีบทักกันเข้ามา X Series 1.9 นะคะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี 2022 สภาพเดิมโรงงานสภาพสวยมากๆนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถสภาพตัวรถสวยๆ แบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากค่ะพี่ๆ และตอนนี้ X Series สีดำเรามีแค่อยู่ประมาณคัน 2 คันเท่านั้นเลยนะคะ ให้รีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1.9 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ น่าใช้งานนะ เครื่องไม่แรงนะคะสำหรับเป็นรถเก๋งเป็นรถกระบะที่พี่ๆมองว่าเครื่องไม่แรง แต่ต้นเนี่ยไม่แรงจริงนะคะ แต่ปลายเนี่ยเขาเสถียรนะคะ ปลายเสถียรเลยขับยาวๆ ไม่กินน้ำมันจนเกินไปด้วยนะคะ และตัวรถเนี่ยขับขึ้นทางลาดชันขึ้นเขาลงเขาได้เป็นเรื่องปกติเลยของรถกระบะนะคะ ในส่วนของกระจกเนี่ยจอยสติ๊กของเขาเนี่ยปรับกระจกไฟฟ้ามองข้าง แล้วก็เป็น central lock ต่อกระจกนะ central lock แล้วก็กระจกออโต้1บานนะคะ แล้วก็ manual 3บาน สวยแผงประตูก็มาสวยมาเดิม ไม่มีร่องรอยจริง ๆนะคะ นี่การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะพี่ๆนะ สนใจให้รีบติดต่อกันเข้ามาค่ะ สวยเดิมทุกจุด traction control ปรับไฟหน้าสูงต่ำมีมาให้นะคะ เป็นเบาะหนัง แล้วก็เป็นปรับแบบ manual เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยมอกเดิมโรงงานนะ สภาพตัวรถสวย ตัวพวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ตัวนี้จะได้เป็นปุ่ม Start Stop แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นปุ่ม Push Start เป็นเกียร์ออโต้ และคันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 65,000 กว่าโลนะคะ 65,822 กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมตามการใช้งานค่ะพี่ๆ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานพร้อมกับโลโก้ isuzu สีแดงแบบนี้นะคะ มีแต่มี safety airbag มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปรับเซตม่านหน้าจอได้นะคะ ฝั่งนี้ก็สั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดเลยนะคะ กดใช้งานได้ปกติเกียร์ออโต้ของเขานะคะจะกะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะ นี่จะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ R ก็เป็นจอที่มีในส่วนของ Bluetooth USB นะคะ สามารถเปิดฟังเพลง วิทยุ FM AM CD DVD เล่นได้หมดเลย เชื่อมต่อได้นะคะ มี Apple CarPlay Android Auto ให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ เล่นใช้งานได้หมดเลย นี่จะเปิดปิดเปิดนะคะ ทุกอย่างสะดวกไปหมดสำหรับรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าออปชันนี้ให้มาครบเลย แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีช่องวางของเสียบชาร์จ USB Power Outlet มีให้ตรงนี้นะคะ ช่องรับแก้วน้ำ2ตำแหน่งเกียร์ออโต้โหมดขึ้นทางลาดชัน ลงทางลาดชันเสถียรภาพการทรงตัวนี้มีมาให้ครบหมด ตำแหน่งของเบรกมือนะคะ แล้วก็ที่พักศอกพักแขนมีช่องเก็บสัมภาระให้ในตัว กระจกตัดแสงยังเป็นแบบ manual อยู่นะคะ ไฟเก๋งเขาเป็นสีส้มแล้วก็มีในส่วนของที่เก็บแว่นตามาให้ ที่บังแดดมีกระจกมาให้พร้อมกับไฟสองหน้า หลังคาด้านบนเขาได้เป็นสีนี้นะคะ สีเทาดำ ต้องบอกว่าพร้อมใช้งานค่ะ ตัวรถสะอาดสะอ้านจริงๆนะคะคันนี้ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย 719,000 ถือว่าได้คุ้มมากพี่ๆ ได้รถปี 22 ไมล์แค่ 60,000 กว่าโลไปใช้งาน และที่สำคัญนะคะเป็นรถกระบะ4ประตูที่พี่ๆผู้หญิงก็ใช้งานได้ ผู้ชายก็ใช้งานดี ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับสะดวกสบายนะ ไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์ให้ปวดขา ใครที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางกลับบ้านเนี่ยบอกเลยว่าได้เกียร์ออโต้ไปสบายแน่นอน ขนคนได้ขนของได้บรรทุกได้นะคะพี่ๆ ใครสนใจ inbox เข้ามา เดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเครื่อง 1.9 ดีเซล เป็นเครื่อง DDI Blue Power นะคะ แท่นเครื่องหัวน็อตนะ รอยต่อข้างในนะคะตัวกรองอากาศก็ไม่มีร่องรอยการโดนแงะโดนไขมากิ๊บล็อกกิ๊บน็อตทุกอย่างเดิมๆนะคะหัวน็อตสวยๆเลยคานด้านหน้าหัวน็อตไฟหน้านะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวหรือปรับเปลี่ยนมา ตัวคานผิวพรรณสีสันเหลี่ยมเดิมนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังอยู่ครบนะกรองอากาศนะคะ คานด้านหน้ารอยต่อมา QC ทุกจุดเดิมโรงงานหัวน็อตเดิมๆกิ๊บๆเลย ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะค่ะพี่ๆคันนี้ไฟหน้าเดิมนะ ทุกฝั่งเลยนะคะ เพจนี่ให้ดูเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ ปีผลิตชัดเจนนะ ตัวรถนะคะสามารถเช็คตรวจสอบได้ แบตเตอรี่ของเหลวนะคะ ตัวนี้ยังไม่หมด warranty ศูนย์ขออนุญาตไม่เปลี่ยนของเหลวให้นะ เดี๋ยวขาด warranty พี่ๆรับออกไปแบบนี้แล้วเข้าศูนย์ maintenance ต่อได้เลยเหลี่ยมสันคม body หัวน็อตด้านบนมาเดิมหมดนะคะ หัวน็อตด้านล่างของตัวคานรถไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพ 100%นะคะ sealer บางๆเดิมๆนิ่มๆเลยนะคะ ของเดิมจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุด คันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่เขานิยมใช้งานกันนะคะ และตัวรถน่าใช้งานจริง แท่นเครื่องแห้งสนิทไม่มียกเครื่องโอเวอร์ฮอนมาแน่นอน รถปี 2022 เช็คประวัติศูนย์ได้ เรามีบริการตรวจรถให้ทุกจุดนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะคะ ถ้าสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะเจ้า Isuzu D-Max คันนี้ สามารถทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ที่หนูโดยตรงเลยฟรีดาวน์จัดเต็มได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถมีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศ 719,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 13,000 กว่าบาทนะคะ และที่สำคัญได้รถปีใหม่ใบน้อย ตัวพิเศษแบบนี้ไปใช้งานท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ ช่องทางการติดต่อน้องอันขึ้นให้แล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้หนูขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะพี่สวัสดีค่ะ